สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับบทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ หวังว่านักเรียนทุกคนคงพร้อมที่จะเริ่มเรียนกันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลย
หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า การหาร บทเรียนที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้คือเรื่องการหารที่ตัวตั้งมีหลายหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลัก ตอนที่หนึ่ง การใช้แบบรูปในการหารที่ตัวตั้งมีหลายหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลัก จุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายการใช้แบบรูปในการหารที่ตัวตั้งมีหลายหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลักในการหาผลหารได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้แบบรูปในการหารที่ตัวตั้งมีหลายหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลัก หาผลหาร และหาผลหารโดยคิดในใจได้อย่างถูกต้อง และข้อสาม เพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน บทเรียนในครั้งนี้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานวิชาคณิตศาสตร์ดังต่อไปนี้ มาตรฐานที่ ค หนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวน ระบบจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ สมบัติของการดำเนินการ และการนำไปใช้ ตัวชี้วัดที่ ค หนึ่งจุดหนึ่ง ป สี่ทับเก้า หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณของจำนวนหลายหลักสองจำนวนที่มีผลคูณไม่เกินหกหลัก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารที่ตัวตั้งไม่เกินหกหลัก ตัวหารไม่เกินสองหลัก ก่อนเริ่มเรียนเรามาทบทวนความหมายของการหารและการหาผลหารกันก่อนครับ ความหมายของการหาร การหารคือการหักออกหรือการลบออกครั้งละเท่าๆกัน แล้วจำนวนครั้งของการหักออกหรือลบออกเท่ากับผลหาร การหาผลหาร การหาผลหารสามารถทำได้โดยหาจำนวนที่มาคูณกับตัวหารแล้วมีค่าเท่ากับตัวตั้ง เช่น สี่สิบสอง หารด้วยหก เท่ากับเท่าไร นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งคือ สี่สิบสอง ตัวหารคือ หก จากนั้นหาจำนวนที่มาคูณกับตัวหาร นั่นก็คือ หก แล้วมีค่าเท่ากับตัวตั้งก็คือ สี่สิบสอง จาก สี่สิบสอง หารด้วย หก มีค่าเท่ากับเท่าไรก็จะได้ว่า หก คูณกับจำนวนใดมีค่าเท่ากับ สี่สิบสอง ครับ นั่นก็คือ หก คูณด้วย เจ็ด เท่ากับ สี่สิบสอง ดังนั้น สี่สิบสอง หารด้วย หก มีผลหารเท่ากับ เจ็ด นั่นเองครับ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนของเราในครั้งนี้กันครับ การใช้แบบรูปในการหารที่ตัวตั้งมีหลายหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลัก เริ่มต้นให้นักเรียนพิจารณาการหารดังต่อไปนี้ครับ สองหมื่นสี่พัน หารด้วยหก มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งคือ สองหมื่นสี่พัน และตัวหารคือ หก เริ่มต้นเรามาพิจารณาการหารดังต่อไปนี้ครับ ยี่สิบสี่ หารด้วยหก เท่ากับ สี่ ต่อมาครับ สองร้อยสี่สิบ หารด้วยหก เท่ากับ สี่สิบ ต่อมาครับ สองพันสี่ร้อย หารด้วยหก เท่ากับ สี่ร้อย จากการหารทั้งสามครั้งนี้ นักเรียนพอจะสังเกตเห็นรูปแบบหรือความสัมพันธ์อะไรบ้างไหมครับ อ่า ทีนี้สุดท้ายครับ สองหมื่นสี่พัน หารด้วยหก จะได้ผลหารเท่ากับเท่าไหร่ครับ ผลหารที่จะได้ก็คือ สี่พัน นั่นเองครับ หรืออีกวิธีหนึ่งเราอาจจะใช้หลักและค่าประจำหลักมาช่วยในการคิดก็ได้ครับ ดังต่อไปนี้ ยี่สิบสี่ หารด้วยหก เท่ากับ สี่ ต่อมาครับ ยี่สิบสี่ สิบ หารด้วยหก มีผลหารเท่ากับ สี่สิบ ต่อมาครับ ยี่สิบสี่ ร้อย หารด้วยหก เท่ากับ สี่ร้อย ดังนั้น ยี่สิบสี่ พัน หารด้วยหก ก็จะมีผลหารเท่ากับ สี่พัน นั่นเองครับ ข้อสังเกตที่เราได้ก็คือ นำ ยี่สิบสี่ หารด้วยหก เท่ากับสี่ แล้วเติมศูนย์เท่ากับจำนวนศูนย์ของตัวตั้งนะ ก็จะได้ผลหารนั่นเองครับ ต่อไปครับนักเรียน เรามาดูการใช้แบบรูปในการหารที่ตัวตั้งมีหลายหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลักกันครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง แปด หารด้วยสี่ มีผลหารเท่ากับเท่าไหร่ครับ แปด หารด้วยสี่ มีผลหารเท่ากับ สอง ครับ ต่อมาครับ แปดสิบ หารด้วยสี่ มีผลหารเท่ากับเท่าไหร่ครับ วิธีการคิดเริ่มต้น เรานำแปดไปหารด้วยสี่ก่อนครับ แปด หารด้วยสี่ เท่ากับ สอง จากนั้นครับ ที่ตัวตั้ง แปดสิบ มีศูนย์หนึ่งตัว ดังนั้นเราจึงเติมศูนย์ไปที่ผลลัพธ์หนึ่งตัวครับ จะได้ว่า แปดสิบ หารด้วยสี่ ได้ผลหารเท่ากับ ยี่สิบ นั่นเองครับ ต่อมาครับ แปดร้อย หารด้วยสี่ มีผลหารเท่ากับเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นเรานำแปด หารด้วยสี่ก่อน แปด หารด้วยสี่ เท่ากับ สอง จากนั้นที่ตัวตั้งแปดร้อยมีศูนย์สองตัว เราจึงเติมศูนย์สองตัวไปที่ผลหารครับ ก็จะได้ว่าแปดร้อยหารด้วยสี่ได้ผลหารเท่ากับสองร้อยนั่นเองครับ ต่อมาครับ แปดพันหารด้วยสี่ได้ผลหารเท่ากับเท่าไหร่ เริ่มต้นเรานำแปดหารด้วยสี่ก่อน ซึ่งได้ผลหารเท่ากับ สอง จากนั้นที่ตัวตั้งครับ แปดพัน มีเลขศูนย์อยู่สามตัว เราจึงเติมเลขศูนย์สามตัวไปที่ผลหารครับ ก็จะได้ว่า แปดพัน หารด้วยสี่ได้ผลหารเท่ากับ สองพัน นั่นเองครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่สอง ห้าสิบสี่ หารด้วยเก้าได้ผลหารเท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าสิบสี่ หารด้วยเก้าได้ผลหารเท่ากับ หก ครับ ต่อมา ห้าร้อยสี่สิบ หารด้วยเก้าได้ผลหารเท่ากับเท่าไหร่ เริ่มต้น เรานำ ห้าสิบสี่ ไปหารด้วยเก้าก่อนครับ ซึ่งได้ผลหารเท่ากับ หก จากนั้นที่ตัวตั้ง ห้าร้อยสี่สิบ มีศูนย์หนึ่งตัว เราจึงเติมศูนย์หนึ่งตัวไปที่ผลหารของเราครับ ก็จะได้ว่า ห้าร้อยสี่สิบ หารด้วยเก้าได้ผลหารเท่ากับ หกสิบ ครับ ต่อมาครับ ห้าพันสี่ร้อย หารด้วยเก้าได้ผลหารเท่ากับเท่าไหร่ เริ่มต้นเรานำ ห้าสิบสี่ ไปหารด้วยเก้าก่อนครับ ซึ่ง ห้าสิบสี่ หารด้วยเก้าได้ผลหารเท่ากับ หก จากนั้นมาดูที่ตัวตั้งครับ ห้าพันสี่ร้อย มีเลขศูนย์อยู่สองตัว เราจึงเติมเลขศูนย์สองตัวไปที่ผลหารของเราครับ ก็จะได้ว่า ห้าพันสี่ร้อย หารด้วยเก้าได้ผลหารเท่ากับ หกร้อย ครับ สุดท้ายครับ ห้าหมื่นสี่พัน หารด้วยเก้าได้ผลหารเท่ากับเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นเราก็นำ ห้าสิบสี่ หารด้วยเก้าก่อน ซึ่งได้ผลหารเท่ากับ หก จากนั้นมาดูที่ตัวตั้งครับ ห้าหมื่นสี่พัน มีเลขศูนย์อยู่สามตัว เราจึงเติมเลขศูนย์สามตัวไปที่ผลหารของเราครับ ก็จะได้ว่า ห้าหมื่นสี่พัน หารด้วยเก้าได้ผลหารเท่ากับ หกพัน นั่นเองครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่สาม เรามาเริ่มทำกัน สามสิบห้า หารด้วยห้าได้ผลหารเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามสิบห้า หารด้วยห้าได้ผลหารเท่ากับ เจ็ด นั่นเองครับ ต่อมาครับ สามร้อยห้าสิบ หารด้วยจำนวนใดได้ผลหารเท่ากับ เจ็ดสิบ ครับ เราพิจารณาที่ผลหารก่อนครับ ผลหารคือ เจ็ดสิบ มีเลขศูนย์ หนึ่งตัว ต่อมาครับ ตัวตั้ง สามร้อยห้าสิบ มีเลขศูนย์ หนึ่งตัวเหมือนกัน ดังนั้นตัวหารของเราจึงต้องเป็นจำนวนหลักเดียวครับ ก็จะได้ว่า สามร้อยห้าสิบ หารด้วยห้านั่นเอง จึงจะได้ผลหารเท่ากับ เจ็ดสิบ ครับ ต่อมาครับ จำนวนใด หารด้วยห้าได้ผลหารเท่ากับเจ็ดร้อยครับ เรามาพิจารณาที่ผลหารครับ ผลหารคือเจ็ดร้อยมีเลขศูนย์สองตัว ดังนั้นตัวตั้งของเราก็มีต้องมีเลขศูนย์สองตัวเหมือนกัน ก็จะได้ว่า สามพันห้าร้อย หารด้วยห้าเท่ากับเจ็ดร้อยนั่นเองครับ สุดท้ายครับ สามหมื่นห้าพัน หารด้วยห้าเท่ากับเท่าใดครับ เริ่มต้นเราก็นำสามสิบห้าหารด้วยห้าก่อน ซึ่งได้ผลหารเท่ากับเจ็ดถูกไหมครับ จากนั้นที่ตัวตั้ง สามหมื่นห้าพัน มีเลขศูนย์อยู่สามตัว คำตอบจึงต้องเติมเลขศูนย์ไปอีกสามตัว ดังนั้นก็จะได้ว่า สามหมื่นห้าพัน หารด้วยห้า ได้ผลหารเท่ากับ เจ็ดพัน นั่นเองครับ ต่อไปครับ เรามาหาผลหารโดยคิดในใจกัน ตัวอย่างที่สี่ สองหมื่นแปดพัน หารด้วยสี่ได้ผลหารเท่ากับเท่าไรครับ เริ่มต้น เรานำยี่สิบแปดมาหารด้วยสี่ก่อนครับ ซึ่งผลหารจะได้เท่ากับ เจ็ดครับ จากนั้นที่ตัวตั้งมีเลขศูนย์สามตัว เราจึงเติมเลขศูนย์สามตัวไปที่ผลหารครับ ก็จะได้ว่า สองหมื่นแปดพัน หารด้วยสี่ได้เท่ากับ เจ็ดพัน นั่นเองครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่ห้า เก้าหมื่น หารด้วยเก้า ได้ผลหารเท่ากับเท่าไรครับ เริ่มต้นเรานำเก้าหารที่เก้าก่อนครับ ซึ่งได้ผลหารเท่ากับ หนึ่งครับ จำนวนเดียวกันหารด้วยจำนวนเดียวกันได้ผลหารเท่ากับหนึ่ง จากนั้นที่ตัวตั้งมีเลขศูนย์สี่ตัว เราจึงเติมเลขศูนย์สี่ตัวไปที่ผลหารครับ ก็จะได้ว่า เก้าหมื่น หารด้วยเก้าได้ผลหารเท่ากับ หนึ่งหมื่น นั่นเองครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่หก สี่แสนแปดหมื่น หารด้วยหก ได้ผลหารเท่ากับเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นเราก็นำสี่สิบแปดมาหารด้วยหกก่อนครับ ซึ่งสี่สิบแปดหารด้วยหกได้ผลหารเท่ากับ แปด นั่นเองครับ จากนั้นที่ตัวตั้ง มีเลขศูนย์อยู่สี่ตัว เราจึงเติมเลขศูนย์สี่ตัวไปที่ผลหารของเราครับ ก็จะได้ว่า สี่แสนแปดหมื่น หารด้วยหก ได้ผลหารเท่ากับ แปดหมื่น นั่นเองครับ ต่อมาครับ ตัวอย่างที่เจ็ด หนึ่งแสนแปดพัน หารด้วยเก้า ได้ผลหารเท่ากับเท่าไหร่ครับ วิธีการคิดก็คือเริ่มต้น เรานำหนึ่งร้อยแปดไปหารด้วยเก้าก่อนครับ ซึ่งหนึ่งร้อยแปดหารด้วยเก้าได้ผลหารเท่ากับ สิบสอง ครับ จากนั้นที่ตัวตั้งมีเลขศูนย์อยู่สามตัว เราจึงเติมเลขศูนย์สามตัวไปที่ผลหารของเราครับ ก็จะได้ว่า หนึ่งแสนแปดพัน หารด้วยเก้าได้ผลหารเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน นั่นเองครับ และตัวอย่างสุดท้ายครับ ตัวอย่างที่แปด ห้าแสนห้าพัน หารด้วยศูนย์เท่ากับเท่าไรครับ ข้อนี้ครับ ห้าแสนห้าพัน หารด้วยศูนย์จะได้ผลหารเท่ากับศูนย์เลยครับ เพราะว่าจำนวนใดหารด้วยศูนย์จะได้ผลหารเท่ากับศูนย์เสมอครับ สรุปท้ายบทเรียน แบบรูปในการหารที่ตัวตั้งมีหลายหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลัก ช่วยในการหาผลหารให้ง่ายขึ้น โดยการนำตัวเลขหน้าสุดของตัวตั้งที่ไม่ใช่ศูนย์มาหารกับตัวหารก่อน จากนั้นเติมศูนย์เท่ากับจำนวนศูนย์ของตัวตั้งก็จะได้ผลหารนั่นเองครับ จบแล้วครับนักเรียน เป็นไงกันบ้าง หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนครั้งนี้กันนะครับ นักเรียนอย่าลืมทบทวนทำแบบฝึกหัดทำการบ้านที่คุณครูสั่งด้วยนะครับ เพื่อที่นักเรียนจะได้เข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งหน้า สวัสดีครับ